สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ก็มาอยู่กับ EE เราซื้อเช่นเคยนะคะ และวันนี้ EE เราซื้อก็จะมาสอนเรื่อง กัว ประเทศนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าเราซื้อจะสอนประเทศอะไรบ้าง ประเทศต่างๆ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่าอย่างไร ประเทศแรกนะคะช่องฉือนะคะคำศัพท์นะคะ ประเทศแรกที่เราจะเรียนกันก็คือประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยเราจะพูดภาษาจีนว่าไทกัว ไทกัว ไทกัว แปลว่าประเทศไทยไหนเด็กๆลองพูดสิคะ เก่งมากค่ะช่องฉือคำถัดมานะคะ คือประเทศจีนนั่นเองประเทศจีนเราจะพูดว่าจงกัว จงกัว จงกัว ประเทศจีน ไหนเด็กๆลองพูดสิคะเฟยฉางห่าวค่ะประเทศถัดมา คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ประเทศญี่ปุ่นเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า日本日本日本แปลว่าประเทศญี่ปุ่น เด็กๆลองพูดสิคะเหินห่าวค่ะ เก่งมาก ประเทศถัดมาประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ ประเทศเกาหลีเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่าหานกัว หานกัว หานกัว แปลว่าประเทศจีนเด็กๆลองพูดสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ เก่งมาก ประเทศถัดมาประเทศสิงคโปร์นั่นเอง ประเทศสิงคโปร์เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่าซินเจียโป ซินเจียโป ซินเจียโป แปลว่าประเทศสิงคโปร์นั่นเองค่ะเด็กๆลองพูดสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ เก่งมาก ประเทศถัดมาเป็นประเทศเวียดนามนะคะ ประเทศเวียดนามเราจะพูดว่าเวียดนานเวียดนานเวียดนาน แปลว่าประเทศเวียดนามเด็กๆลองออกเสียงให้ฟังสิคะ เก่งมากค่ะ ประเทศถัดมาประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ เราจะพูดว่าเหมยกัว เหมยกัว เหมยกัว แปลว่าประเทศสหรัฐอเมริกา เด็กๆลองพูดสิคะ เฟยฉางฮาวค่ะ เก่งมาก ประเทศต่อมาเป็นประเทศอังกฤษนั่นเอง ประเทศอังกฤษเราจะพูดว่า ยิ่งกัว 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 แปลว่าประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะเด็กๆลองพูดสิคะ เหินห่าวค่ะ และประเทศถัดมานะคะก็คือประเทศเยอรมนีนะคะ ประเทศนี้เราจะพูดว่า เต๋อกัว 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 แปลว่าประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ เด็กๆลองพูดสิคะ เฟยฉางฮาวค่ะ และมาถึงประเทศสุดท้ายที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ประเทศฝรั่งเศสเราจะพูดว่า ฝ่ากัว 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 แปลว่าประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ เด็กๆลองพูดสิคะ เฮินฮาวค่ะ เก่งมาก ถัดมาเรามาทบทวนประเทศที่เราได้เรียนกันไปทั้งหมด 10 ประเทศกันดีกว่านะคะยังจำได้ไหมเอ่ยว่าประเทศอะไรพูดเป็นภาษาจีนว่าอย่างไรมาประเทศแรกคือประเทศอะไรเอ่ยธงชาติแบบนี้ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยเราพูดว่าไงเอ่ย ถูกต้องค่ะ ไทกัวนั่นเอง ไทกัว ประเทศไทยธงชาติธงถัดมานะคะ เป็นของประเทศอะไรเอ่ย ประเทศจีนเราจะพูดประเทศจีนภาษาจีนว่าไงเอ่ย เก่งมากค่ะ จงกัวนะคะ จงกัว ประเทศจีนธงชาติธงถัดมาเป็นของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราจะพูดว่าไงเอ่ย ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นถัดมาธงชาติแบบนี้ คุ้นๆกันเลย ประเทศเกาหลีนั่นเองประเทศเกาหลีเราจะพูดว่าไงเอ่ย หานกัว หานกัวถูกต้องค่ะประเทศนี้คือประเทศอะไรเอ่ย ประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์เราจะพูดว่าไงเอ่ย ซินเจียโป ซินเจียโปถูกต้องค่ะ ซินเจียโป สิงคโปร์นั่นเองและธงชาติธงนี้คือของประเทศอะไรเอ่ย ประเทศเวียดนามประเทศเวียดนามเราจะพูดว่า เวียดนาน เวียดนาน ประเทศเวียดนามนะคะถัดมาเป็นธงชาติของประเทศสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาเราพูดเป็นภาษาจีนว่าไงเอ่ย ถูกต้องนะคะ เหมยกัวนะคะ เหมยกัว แปลว่าประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองถัดมา เป็นธงชาติของประเทศอังกฤษนะคะ ประเทศอังกฤษเราจะพูดว่าไงเอ่ย非常好ค่ะ英国英国นั่นเอง ประเทศอังกฤษ ประเทศถัดมามีสามสีนะคะ ดำแดงเหลือง ประเทศเยอรมนีนะคะ พูดว่าไงเอ่ย ภาษาจีน非常好ค่ะ เต๋อกัว เต๋อกัว แปลว่าประเทศเยอรมนี และธงชาติของประเทศสุดท้ายนะคะสีคล้ายๆของประเทศไทยเลย แต่ว่าเป็นแนวตั้งเนาะ คือประเทศอะไรเอ่ย ประเทศฝรั่งเศสฝรั่งเศสพูดเป็นภาษาจีนว่าไงเอ่ย เหินห่าวเก่งมากค่ะ ฝ่ากัว ฝ่ากัวนั่นเองค่ะ ก็มาถึงจั่วเย่กันแล้วนะคะ จั่วเย่การบ้านนั่นเอง การบ้านที่เราซื้อให้ไปนะคะ ก็มีไม่เยอะเลยนะ เราซื้อให้ทำอะไรมาดูนะคะ ก็คือระบายสีธงชาติของแต่ละประเทศให้ถูกต้องพร้อมแปลภาษาไทยมานะคะจะเห็นได้ว่าในตัวการบ้านที่เราซื้อให้ไปเนี่ย ธงชาติแต่ละธงชาติเนี่ยยังไม่มีสีเลยนะคะเราซื้อบอกเฉลยไปแล้วนะว่าธงชาติเป็นของประเทศอะไร แต่แค่เราต้องแปลภาษาไทยให้เราซื้อแค่นั้นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ今天到这里吧再见。